ออกไป
<laughs> คุณรักอีกแล้วเหรอ อาแดง
เอาพูดสิ
เอาเหรอ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บผมไมเคิลครับ
ผมเบสครับ
วันนี้เราสองคนก็มาสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับผมก็อวยพรอะไรอ่ะ
ก็ขอ Happy New Year Happy New Year ก็แบบ <laughs> ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับผม
ปีหน้าก็ขอให้เป็นปีที่ดีแล้วก็
ก็ เก็บ ก็เก็บปากเลย
บูลลี่อะพี่กัส
ไม่เป็นไร
ก็ขอให้ปีหน้าก็
ตอบน้องเลย
มีความสุขมากๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็คิดทำอะไรอยากทำอะไรเนี่ยครับ ก็เข้ามาด้วยกันเลยไหมครับ ครับก็ที่สำคัญที่สุดปีหน้านะครับ
เออ ครับ
ขอให้เป็นปีที่ปังๆสำหรับซีรีส์เรา
ใช่มัน
เราขอเราให้เราได้ไหม
ใช่ทำให้เราปังด้วย แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าซีรีส์ที่เราจะมีในปีหน้าเนี่ยเฮ้ย
ครับ
ก็อยากให้ทุกๆคนนะครับ รอติดตามได้เลย แล้วก็การันตีความสนุก แล้วก็ความ หักเหลี่ยมโหด
อ่า นี่
ต้นผมแย่งดิ
อะไรนะ
ในเรื่อง
ตอนนี้คือผมกำลังงงไปหมดว่าคือเรามาอวยพร ทุกคนหรือว่าเราอวยพรตัวเอง
พวกมึง นี่คือมึงอวยพรแฟนคลับ
ขอให้แฟนคลับทุกๆคนแบบว่ามีความสุขมากๆดีกว่า
ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้อยู่ที่ไหนก็ตามในโลกนี้นะครับ ก็ขอให้
เขาจะฟังภาษาไทยรู้เรื่องไหมถ้าอยู่ในโลกนี้
มีคนรักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยากให้ปี 2565 ของทุกๆคนนะครับ ก็มีเพียงแต่รอยยิ้มนะครับผม แล้วก็มีแต่ความสุขอย่างเดียวเลย ขออังกฤษหน่อย
ครับก็
ขอภาษาอังกฤษหน่อย
โอเค the next ปีหน้าคือปีอะไรวะ 2022ป่ะ
Next year
2014
2022.
2022 right? 2022 right? Hope all your guys like happiness, full of happiness and okay, full of cash and money also because okay, we need that.
เดี๋ยว you need that.
So yeah, we need that. You guys need that. Okay, Happy New Year. All the best.
Yeah. Happy New Year too.
It's new, the shape of your body is blue. The feeling I've got and it's new. Oh, it's a cruel summer. It's cool. That's what I tell 'em, no rules. Unbreakable heaven, but ooh, oh, it's a cruel summer with you. I'm drunk in the back of the car, and I cry like a baby coming home from the
ประกาศ นี่ไม่ใช่การทดสอบ นี่คือระบบออกอากาศฉุกเฉินจากทำเนียบรัฐบาล ในอีก 17 วัน ชั้นบรรยากาศบนพื้นโลกจะถูกทำลาย